อ่ะสวัสดีครับ ก็มาต่อกับฟิสิกส์อะตอม เนาะในเรื่องนี้นะครับจะเป็นการทำโจทย์เกี่ยวกับโฟโตอิเล็กทริกนะครับ อ่ะ ก็เขาบอกว่าเมื่อฉายรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับที่มีความยาวคลื่นเท่านี้ปึ๊บ นะ แล้วก็ปรากฏเอ่อไปใส่แผ่นโลหะชนิดหนึ่งที่มีพลังงานยึดเหนี่ยวเท่านี้นะครับ อ่ะเขาบอกว่าโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากผิวโลหะเนี่ยมีพลังงานจลน์เท่าไหร่เนาะอ่ะ ทีนี้ครูก็ถือว่าโอกาสทวนในเนื้อหาที่แล้วให้ละกันเนาะเผื่อใครฟังฟังแล้วฟังอีกก็ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะครูก็จะพูดให้ใหม่ คือเขาบอกว่าเขาฉายแสงเข้าไปนะครับ ด้วยพลังงานที่มีขนาด สี่ร้อย นาโนเมตรนะครับอ่าไม่ใช่หน่วยจูลหรือหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ด้วยครูบอก สี่ร้อย นาโนเมตรเนาะเดี๋ยวค่อยไปแปลงเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ได้ ปรากฏว่ามีอิเล็กตรอนหลุดออกมานะครับ และสิ่งที่เขาถามก็คือไอ้พลังงานจลน์อันนี้แหละมีค่าเท่าไหร่ พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาหรือเราเรียกเขาในชื่อโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ อ่ะทีนี้เนาะ ย้อนกลับไปสมัยม สี่ เรารู้ว่าพลังงานจลน์มีสูตรเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง แต่ว่าน่าเสียดายในฟิสิกส์ยุคใหม่นะครับพลังงานจลน์เราจะใช้สูตรนี้ไม่ได้แล้ว ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าฟิสิกส์ยุคใหม่เราใช้สูตรอะไรนะครับก็ ทุกคนไป เอ่อสามารถไปดูในคลิปเรื่องสัมพัทธภาพพิเศษของครูได้นะครับอันนั้นอธิบายไว้ละเอียดเลยว่าพลังงานจลน์หน้าตาที่แท้จริงน่าจะเป็นยังไงนะฮะภายใต้โมเดลใหม่เนาะ อ่ะ ทีนี้ คำถามว่าทำไงวะเนี่ยข้อนี้อ่ะเราก็ต้องดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดเรามองนะครับมองว่าไอ้นี่คือพลังงาน Input ของเรา พลังงาน Input ที่เราใส่เข้าไปเนาะ จะมีค่าเท่ากับอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ส่วนแรกจะต้องเป็นพลังงานที่ใช้ในการทำลายแรงที่ยึดเหนี่ยวระหว่างอิเล็กตรอนกับตัวอะตอมไว้เราเรียกเขาว่า work function นะครับ อ่ะและรวมกับพลังงานจลน์ที่เหลือซึ่งโดยปกติเราจะจำในรูปของพลังงานจลน์มีค่าเท่ากับ พลังงานที่ใส่เข้าไปลบด้วย work function ทิ้งนะครับอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจเนาะก็จะเขียนหน้าตาของกฎอนุรักษ์พลังงานในรูปนี้แต่ถ้าใครไม่เข้าใจครูก็จะแนะนำว่าให้จำสูตรข้างล่างเอาก็แล้วกันน่าจะง่ายกว่า อ่ะ สำหรับ Input ของเขาเนาะเขาเลือกที่จะใส่ค่า พลังเอ่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้ามา สี่ร้อย นาโนเมตรนะครับอืม เราก็ต้องดูก่อนว่าพลังงานที่ใส่เข้าไปมีค่าเท่าไหร่เนาะ อ่ะเราก็ใช้สูตรเดิม หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วยแลมดาหน่วยนาโนเมตรนะครับ ก็บวกลบคูณหารให้เสร็จจะได้เลข หนึ่งจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์นะครับที่เหลือแทนค่าเข้าไปเลย ก็จะกลายเป็น สามจุดหนึ่ง อิเล็กตรอนโวลต์ลบด้วย หนึ่งจุดแปด ที่เป็น work function ลบออกมาได้ หนึ่งจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์เป็นคำตอบนะครับอ่ะ ซึ่งปกติเรื่องนี้เข้าใจยากมากนะครับดังนั้นอาจารย์เขาก็จะไม่ค่อยออกข้อสอบที่เป็นคำนวณแบบนี้เช่นเคยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะจำสูตรเลยโดยที่แทนแทนค่าไปโดยไม่รู้เรื่องก็อาจจะพอทำได้นะครับสำหรับบางข้อ อ่ะต่อมา ทีนี้เขาบอกว่าให้ธาตุโซเดียมบ้างเอาละ ก็สังเกตเนาะว่าในเรื่องของโฟโตอิเล็กทริกเราจะไม่พูดถึงอะตอมไฮโดรเจนเลยแต่เราจะใช้โมเดลของอะตอมไฮโดรเจนในการอธิบายโมเดลอะตอมอื่นๆทั้งหมดนะฮะ อ่ะ ก็เขาบอกว่าโซเดียมเนี่ยมี work function เท่านี้ฟังก์ชันงานปึ๊บ อ่ะเขาบอกว่าถามหน่อยว่าความยาวคลื่นแสงแลมดาเนี่ยเท่าไหร่ดีที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกสำหรับโซเดียมได้ ถามว่าทำให้เกิดได้เนี่ยแปลว่าอะไรเนาะแปลว่าแสงที่ใส่เข้าไปต้องใส่ด้วยความถี่ ขีดเริ่มเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะใช้วิธีจำสูตรเนาะพลังงานจลน์จะเท่ากับพลังงานที่ใส่เข้าไปลบด้วย work function แต่ถ้าเราเลือกที่จะใส่เป็นความถี่ขีดเริ่มนะครับ อี เค ของเราต้องเป็นศูนย์เท่านั้นเนาะเพราะว่ามันคือช่วงที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาได้พอดิบพอดี และแต่อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาหรือโฟโตอิเล็กตรอนนั้นจะไม่เคลื่อนที่นะครับแค่หลุดออกมาเฉยๆเนาะประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ว่า work function ของเราจะต้องเท่ากับพลังงานที่ใส่เข้าไปซึ่ง work function ของเราคือเลข สองจุดสาม เนาะแต่ E ที่ใส่เข้าไปเนี่ยเราใส่รูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดังนั้นต้องใช้เป็น หนึ่งสองสี่ศูนย์ ส่วนด้วยแลมดาหน่วยนาโนเมตรนะครับ แลมดาของเราก็จะออกมาเลขอะไรไม่รู้แต่ครูเดานะน่าจะข้อนี้ละมั้งไม่ชัวร์นะฮะ อ่ะ ก็ต่อไป ทีนี้เขาบอกโอ้หลายหลายโลหะเหลือเกินนะฮะ อ่ะเขาบอกซีเซียมคืออันนี้อันนี้ work function ของซีเซียม อันนี้ work function ของแบเรียม อันนี้ work function ของแคลเซียม อ่ะเราถามว่าถ้าเกิดเอาโลหะสี่ตัวนี้แหละใส่ความยาวคลื่นเท่านี้เข้าไป ถามว่าอันไหนเปิดเกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกบ้างอ่ะคำตอบในการในการทำเนาะ เกิดไม่เกิดนะครับขึ้นกับว่าพลังงานที่ใส่เข้าไปเนี่ยมากกว่า work function ไหมถ้ามากกว่าก็เกิดนะครับน้อยกว่าก็ไม่เกิดแค่นั้นเลยหรือก็คือเขากำลังบอกอ้อมๆว่า ช่วยแปลง สี่ร้อย นาโนเมตรเนี่ยเป็นพลังงานหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ให้หน่อยสิ E ของเราเนาะจึงเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วย สี่ร้อย นะครับ ออกมาเป็นเลข สามจุดหนึ่ง อิเล็กตรอนโวลต์อ่ะ ทีนี้เทียบว่าเลข สามจุดหนึ่ง เนี่ยถ้ามากกว่าใครคนนั้นก็เกิดนะครับซึ่งครูดูแล มีแต่ซีเซียมกับแบเรียมเนาะแคลเซียมไม่ออกแสดงว่าตอบแค่นี้นะครับประมาณนี้โอ้ง่ายมาก อ่ะต่อมานะครับ เขาบอกว่าจากการทดลองโฟโตอิเล็กทริกเนี่ย ในกราฟความต่างศักย์หยุดยั้งกับความถี่ของแสงตามรูปนี้นะครับก็คือ เขาบอกว่าเหมือนกับ ในแต่ละแสงในแต่ละความถี่เนี่ยสามารถทำให้เกิดโฟโตอิเล็กทริกได้ในค่าที่ต่างๆกันเนาะแล้วทำให้ กระแสไม่ไหลในวงจรของเราเมื่อเกิดโฟโตอิเล็กตรอนขึ้นมาตามความถี่ค่านี้ต่างๆนานา ทีนี้นะครับเรามองเหมือนเดิมเนาะพลังงานจลน์มีค่าเท่ากับ เอช เอฟ แล้วลบด้วย work function ซึ่ง โดยปกตินะครับ เขาต้องวาดต่อต่อต่อไปเรื่อยจนกระทั่งถึงช่วงหนึ่งที่ เอ่อ เกิดเป็น เอ่อ ไม่มี ไม่มีสามารถ ไม่สามารถวัดค่าโวลต์ความต่างศักย์หยุดยั้งได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถฟ้องได้ว่า เออ กราฟที่ตัดแกน y เนี่ยควรจะเป็น work function นะ แต่จากรูปนี้นะครับยังไม่ใช่เนาะ แต่เรามองได้ว่าไอเนี่ยก็คือ วี เอส ของเรานี่แหละ เอช เอฟ ลบด้วย phi แต่ว่ามันคนละหน่วยกันเนาะ V มันหน่วยโวลต์ ข้างขวาข้างขวามันหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ เราก็แค่เติมอิเล็กตรอนให้เขาประมาณนี้เนาะ อ่ะ วี เอส ของเราจึงมีค่าเท่ากับ H ส่วน E คูณด้วย F ลบด้วย work function หารด้วยตัว E ดังนั้นความชันจากกราฟข้างบนของเราต้องเท่ากับ H ส่วน E นะครับ ซึ่งไปหาความชันมาครูก็จะได้เท่ากับเลขอะไรเอ่ยครูเอาตรงนี้แล้วกันเพราะเลขมันชัวร์กว่า ก็เป็น เอ่อ ไม่ได้สิ เพราะมันเลขอะไรก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ งั้นเอาตรงตรงนี้ถึงนี่เลยละกัน ก็แกน y ผลต่างคือหนึ่ง แกน x ผลต่างคือ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ อ่ะ ค่า h ที่เขาถามก็จะได้เป็น e หรือเลข หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า แล้วหารด้วย สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ แล้วเราก็ไปลองคิดเลขมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูลองหารคร่าวๆให้นะครับ มันต้องทำได้เลขหกแน่ๆเนาะ แล้วก็เป็น สี่ อ่ะ แสดงว่าต้องจะ หกจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ วิธีทำไม่ยาก อ่ะ ข้อถัดไป ทฤษฎีคล้ายกันนะครับ อ่ะ ที่เขาวาดเนาะ วาดแบบนี้เพราะอะไรเนาะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะฟ้องได้ว่าอันนี้แหละคือความถี่ขีดเริ่มของเรา แล้วกราฟที่ไปตัดตรงแกนนี้ อันนี้แหละคือ work function ของเราที่ต้องคูณด้วย e เข้าไปด้วยนะ ประมาณนั้น อ่ะ ข้อนี้เขาเอาอีกแล้ว ถามว่าค่า h มีค่าเท่าไหร่เนาะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ครูเอาอย่างนี้เลยแล้วกันง่ายๆ อ่ะ h ส่วน e ของเราจึงเท่ากับ เดลต้า y หาร เดลต้า x ก็คือ สาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ เอ๊ะ ลบยกกำลัง สิบสี่ h ของเราจึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า หารด้วย สาม คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ หารมาให้เรียบร้อยเนาะ อ๋อ แสดงว่าเลขครูน่าจะผิดเพี้ยนไปหน่อย ไม่หน่อยละเยอะเลยแหละ อ่ะ ครูไม่มั่นใจนะว่ากราฟของเขาน่าจะไม่ตรงหรืออะไรหรือเปล่า แต่วิธีทำประมาณนี้นะฮะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะในการทำโจทย์เกี่ยวกับโฟโตอิเล็กทริกนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ